สวยสุดในตลาดเลยมื้อนี้ควายเนาะครับโดนๆเทื่ออาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ห้องหลายปานใดครับอา
ห้องหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดแหมบาทนี่
เกิดทักบ่ครับ ลูกแรกลูกแรกสดดี
ลูกแรก
สูงประมาณร้อยสามสิบ
แม่แม่จังซี่ล่ะผมเห็นเพิ่นเอาไปใส่พอแค่เนาะอาออกมาตัวละเป็นล้าน ขันมันน้อยพี่น้องว่าต้องไปพัฒนามันใหญ่พัฒนามันน้อยลง <laughs> เพิ่นว่าขันใหญ่อีหลีก็มีราคาขันน้อยอีหลีก็มีราคานะครับ หมื่นกว่าบาทได้สองตัว ถือแห้งนะครับควายทุกมือนี้นะ มาจากทางไหนอ่ะ
มาจากโคราชครับ
โอ้ทีมงานลำทำแมนใช่
ครับ
ครับผมมื้อนี้ได้ได้ควายมา
ได้กล้วยมาวันนั้นได้งัววันนี้ได้กล้วยครับ
ครับ เอามาโคมเดียวเลยบ่า
เอามาครบเดียวครับ
อืมครับผมมื้อนี้พอดีหยุดยาวนะครับ อาพี่น้องสนใจนะครับพี่น้องทางลำทะแมนชัยมื้อนี้ได้ ควายมาฝากพ่อแม่พี่น้องราคาเบาๆเลย สำหรับสายพัฒนา เอาไปใส่แขะเด้อพี่น้องคัน คันใส่ใหญ่ผมว่ามันบ่ทันเพิ่นใส่แขะออกมาแค่นี่ จังอั่นหมูหยองเนาะแม่เพิ่นก็โตประมาณนี้เด้ ออกมาเป็นล้านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาอาผมขอเบอร์ซ่าๆชัดๆฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
เก้าห้าสองสี่เจ็ดสี่หกครับ
นายห้อย
ห้อยยม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาครับทั้งว่าทั้งควายให้ตายซ้ำน้ำกันนะครับมื้อนี้หมื่นแปดเบาๆ